สวัสดีครับ เดี๋ยวพามาดูชีวิตป๋าจางครับ
ไม่เอาสีอื่นนะ
อยู่ร้านลาบว่าขาใหญ่จริงหรือเปล่าครับมาตามมาดูครับ
โดนตีกูแน่ กูบอกมึงนะ สีส้มๆกูไม่เอาสีแดงอะไรสีส้ม
พอแล้ว รับ
ฮัลโหล ไปครับ <coughs> ว่าไง พูดมาครับ ใครมีปัญหาครับ ว่ามา ว่ามาอ่ะ ข้าวทำไมมาเยอะจังอ่ะ
พี่แซครีบมาหน่อยพี่แซครอนานนั่งรอนานแล้วเนี่ย
เอาเขาโทรมาเขาโทรมาเขาโทรมาอะไรล่ะ นักเลงโทรมาเหรอหรือยังไง
นักเลงโทรมาครับ ไม่สนใจนะครับ นี่กาดผมเต็มเพียบครับ ผมไม่เคยสนใจใคร
นี่ครับบริการเต็มเลยครับไม่ต้องห่วงครับป๋าจางชั่วโมงนี้
ไม่เคยกลัวใครกินเหล้าต้องกินเยอะๆถ้ากินไม่เยอะไม่ใช่ไอ้จางมาเลย
เขาโทรมาคุยอะไรคุยธุรกิจอะไรเขาคุยไปดีๆแน่เขาโทรมาไทโจ้เหรอไทโจ้โทรมา
ใคร มาไทโจ้อ๋อไม่เป็นไรครับมาเลย
คุยภาษาญี่ปุ่นดิ
อีโกกิลักกันลีล่า ผมไม่เคยกลัวดูลูกชายผมเทวดา ดูครับ ผมไม่เคยกลัวใครในโลกนี้561ประวัติแต่ว่าผมต้องสิงตัวด้วยก่อนผมไม่เคยสนใจครับ
เขาสิมาเอาลูกน้องไปใช่ก็
อ๋อเขาจะไปบังกลาเทศ มันไปไม่ได้ผมจ้างเขาไว้นี่จ้างคนละหมื่น20,000
โอกาสเยอะชิบหายเลยครับดูแต่ละคนครับ 1 2 3 4 5คนครับ
กาดผมเยอะ ดูได้เลย มาเลย ไม่ใช่ 5 คน6
อ่ะ
7 คนครับ แต่ผมต้อง ทิ้ง บอกคำเดียวนะไม่ยุ่งกับผมมันตาย
เอา โทรศัพท์คืนมาครับนาย
โทรศัพท์เอาคุณ
จ้างเงินเดือนเดือนจะบาทเนี่ย ฮะ
25,000
โอ้คนละ25,000เลยนะ มีคนเสิร์ฟน้ำให้อีกว่ามันธรรมดาว่ามันธรรมดา
วันเดียวนะ วันหนึ่งนะครับ วันหนึ่ง25,000
ป๋าจางเป็นคนเลี้ยงเบิดได้นี่ครับ
ปืนนะผมเลี้ยงหมดครับ
ป๋าจางเลี้ยงเขาทุกคนนะครับ
ทุกคนนะปืนมีครับปืน
เรียกเขาลูกน้องก็ไปทำงาน
เอางี้ไฮโลก็มีครับไฮโลใครอยากกุ๊กเก๊กกุ๊กเก๊ก
เอาเถียวว่าเดี๋ยวอีกจะเป็นหัวหน้าการแมันมาเนี่ย
ก็เป็นหัวหน้าเขาครับดูได้เลย เป็นไง ดูได้เลยครับใครใหญ่ๆต้องจับ
ดูแต่ละคนครับ
ดูดูดู
นี่คือมือปืนป๋าจางทุกคนนะครับ
นะ ฮะ รวยเขาไหนก็สู้ไอ้จางไม่ได้ครับ แย่งนกมีอีกมีอีกก็มีอีกมีอีกครับผม ผมมีอีกครับ มีอีกต้องมีอีก ไม่ได้จ้างมาครับผมไม่ได้จ้างมา
เอาแต่ว่า จ้างมานี่เดือนละ20,000ได้มันบ่
ผมไม่ได้จ้างครับเขาขอร้องผม ผมไม่ต้องสนใจใหญ่แค่ไหนผมวัดมา
กินได้เลยจะแก้ว
ฮะ
อยากขออยาก
กินไปเลย
เอาป๋าจางหิวน้ำดิ้นน้ำให้ป๋าจางกินนะเอา
กินน้ำมาลูกพ่อดีมาก เนี่ยลูกน้องผมที่เลี้ยงมาแต่เล็กก็น้อยนะเขาไม่เคยกลัวใคร
นี่ครับป๋าจางนี่สุดยอดเลยครับ
กินน้ำครับ กินเหล้าต้องกิน
เขาว่าดิปกติ
นี่แหละขาใหญ่ครับ กินน้ำเขาต้องเสิร์ฟ กินเหล้าเขาก็ต้องเสิร์ฟ
เป็นไงครับ ดูได้เลย ลูกชายเทวดาผม
เดี๋ยวพอกลับบ้านเขาไปอยู่วัดครับ
เอ้า ผมอยู่ลิง
เดี๋ยวปีใหม่ผมจะส่งกลับบ้านแล้วครับ ไปอยู่วัดครับ
ผมอยู่วัดครับกับลิง มันมีชะนีอยู่
ตอนอยู่กรุงเทพนี่อยู่กับผมกะมาดได้อยู่แม่นเด้อ
ชะนี ชะนีครับ ผมอยู่กับชะนีนะครับ เพราะผมต้องอยู่ชะนีไอ้
เอา แต่ว่า
ลิง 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 ลิง
โอ้ ลูกน้องหวาจางหลายอีหลีว่ะ
เพียบเลยครับ
แซกขึ้นมาหน่อย
มาดูดิ ดูดิ
เลี้ยงเอา เลี้ยงจังได๋นี่ เลี้ยงจังได๋ เอา คือสิเลี้ยงไป
เทวดาครับ ลูกน้องผมต้องกินข้าวค่อยๆ ค่อยๆ ชน
ว่าเราถามอีหลี มื้อนั้นไปนั่งรถ ไปลงอยู่อ้อมน้อย ไปชั่งน้ำหนัก คือได้นั่งแท็กซี่ไปลงค่ายมวยเอา
อ๋อ จำไม่ได้ครับ มันลืมข้าว
โอ้ นั่งแท็กซี่มาเอาค่ารถกับผู้อีก
เอ้า โคราชผมจำไม่ได้ครับ
เพราะว่าไปแท็กซี่ไปคือกล้าโบกแท็กซี่กดมิเตอร์มาบัดนี้
เอ้า ก็กดมากดไปกดมา มันก็ลืมข้าวไง พอลืมข้าว
โอ้ ก็ชุดนี้ ชุดนี้พอดีนี่หว่า ก็มาชุดนี้นี่หว่า นั่งแท็กซี่มา
อีบ้านี่ก็เป็นบ้าไปละ ฮะ โอ้ จ่ายเลย มาเห็นลูกเห็นหลานเห็นนะ บริการผมเพียบเลย การ์ดผมเนี่ย แต่ว่ามัน
โอกาสมีแต่คนโหดๆ วะ
นี่ดู
เดี๋ยวกินข้าวอิ่มนี่เขาก็จะรุมตีปาจางนะครับ
เออ รุมตี
เพราะว่าอันนี้เขากินเวลาไปโดนแล้ว
มันต้องเจอแข้งกูไปก่อน ข้าวไม่ได้ ข้าว
เอาก่อนกลับปีใหม่เจอกันอยู่ไส
ตอนกินข้าวกับปีใหม่อะ ไปเจอกันที่ศาลา สาธุ เจอศาลา พระอาจารย์จะตายหรือเปล่าไม่รู้ เออ
เอาซ้ำนี่ล่ะ พอได้หัวเนาะ
กูปวดแข้วอ่ะ
เออ
ใครตีกูอ่ะ ปวดแข้ว
เอา
งานกูเลยบอก
เอาแค่นี้แหละครับ
แข้วกู
ชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กระดิ่งตรงนี้นะครับ อ้าว แล้วช่องอะไรอ่ะ ศิริมงคล pk ไง
ถ้าชอบผม โปรดติดตามผมด้วยนะครับผม ครับ แค่ครับผม ขอบคุณครับทุกท่าน